I wanna take you to a place not very far from here.
Run.
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ผมได้ข่าวว่ามีการเปิดตัวเจ้า tractor รุ่นใหม่ใช่ไหม
ใช
ใช่เปล่าเป็นเจ้า
่
tractor L Series ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ L Series ออกตัวรุ่นใหม่ Minor Change ใช่ไหม
ว้าว เรามาดูกันครับว่า Minor Change ยังไง อ่าเรามาดูกัน
ไหนมีอะไรตรงไหนบ้างบอกหน่อยได้ไหม
ว้าว นี่เลยครับ ชุดฝากระโปรงได้รับการดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับ
ว้าว
ดีไซน์ออกแบบใหม่มาพร้อมกับชุดไฟ แอล อี ดี หน้านะครับ
ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เลยครับใช่เลยนี่นะครับออกแบบใหม่ แล้วก็ที่เห็นด้านข้างนี้ครับ ชุดท่อไอเสียได้ปรับองศาของท่อเป็นแบบใหม่ครับ แปดสิบองศา
เอ๊ะปรับแล้วมันดียังไงอะ
ก็ดีตรงที่ว่าลดไอความร้อนเข้าสู่ผู้ขับขี่เลยครับทำงานได้ทั้งวันเลย
เอ๊ะ เห็นเขาบอกว่ามีลายใหม่ด้วยตรงไหนอะ
ลายไหม
ใช่ลายใหม่อะใช่ใช่ใช่
นี่เลยเส้นเส้นสายลวดลายตรงนี้เลยครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากอะไรรู้ไหม
อะไรอะ
กระทิง
โอ
พ้ลังความดุดันพร้อมพุ่งชนไปข้างหน้า
สุดยอด
ว้าวให้ความคล่องตัวสูงนะครับเอกลักษณ์เฉพาะเจ้า
อืม
tractor คูโบต้า
เอ๊ะแล้วเบาะเนี่ยมันใหญ่ขึ้นไหมเนี่ย
เบาะเนี่ยครับได้รับการดีไซน์ออกแบบใหม่มีความกว้างขวางนะครับกว้างขวางรองรับโอบรับสรีระของผู้ขับขี่
โอ
และที่พิเศษไปเลยนะครับปรับระดับได้ถึงห้าระดับนี่เลยครับปรับระดับ
้ ไหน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  ปรับตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ปรับด้านล่างนี่ห้าระดับ
ปรับไม่ยากใช่ไหม
นะครับ ไม่ยากครับเป็นสลักแล้วก็มีปริ้นล็อกครับผมและก็ที่พิเศษอีกนะครับนี่เลยครับใต้ของเบาะผู้ขับขี่ก็จะมีตัวสปริงรองรับแรงกระแทกนะครับทั้งวันลดอาการเมื่อยล้าได้เลย
อืม ว้า ว โอ้ ถ้าเจอหินดินแข็งๆก็สบายเลยทีนี้
โอ้โหสบายเลยครับทำงานลุยได้ทั้งนาน้ำนาแห้งงานไร่งานสวนได้หมดเลยครับ
เอ๊ะถ้าเราไปที่ฝุ่นเยอะแล้วเศษฝุ่นเยอะเนี่ยมันจะมีอะไรบอกเราไหมอะ
โอ้ไม่ต้องห่วงเลยครับ tractor รุ่นใหม่ของเราจะมีเซ็นเซอร์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับขออนุญาตนะครับ
ไหนไหนไหน เปิดตรงไหน
เปิดตรงนี้เลยครับเปิดฝากระโปรงนะครับง่ายๆครับดึงปุ๊บ
โอ้ยง่ายกว่ารุ่นเก่าเยอะเลย
นี่ครับเปิดขึ้นมาเราจะเห็นตรงนี้ครับตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งสกปรกนะครับที่ตัวกรองอากาศนี่ครับแล้วก็จะไปแจ้งเตือนอยู่บนหน้าปัดเรือนไมล์ของผู้ขับขี่เลยครับ
อืม อ๋อแต่เปิดดูตอนนี้ไม่เห็นใช่ไหม
ทำให้ผู้ขับขี่ ใช่ตอนนี้กรองยังสะอาดอยู่ครับยังไม่ได้ผ่านการใช้งานครับผม
โอเค
จะไปแจ้งเตือนบนหน้าปัดครับให้ผู้ขับขี่ได้ทำความสะอาดอย่างรวดเร็วเลยครับ
อืม สุดยอด
อ่า
แล้ว
ไฮเทคไหมไฮเทคไหม
ไฮเทคมากเลย
อ่าทันสมัยมากเลย
เอ๊ะข้างหน้ามันไม่เหมือนเดิมนี่นะ
ข้างหน้าใช่ครับชุดโครงใบมีดและชุดกาดใบมีดได้รับการออกแบบใหม่นะครับมีความแข็งแรงขึ้นเหล็กหนาขึ้นนะครับการออกแบบมาใหม่เนี่ยมีความดุดันมากขึ้นนะครับดุดันมากขึ้นเลยเนี่ยสังเกตได้เห็นเห็นได้จากตัวนี้เลยครับมีกาดหน้านะครับ
โอ้ ใช่ใช่
จะมีความดุดันเพิ่มขึ้นเลยผมขออนุญาตปิด
โอ้ยสี่ศูนย์เท่มากเลยอะ
เท่มากเลยครับรุ่นใหม่เปิดไฟให้ดู
นี่ ดูไฟสิ
นี่เลย
เอ๊ะเขาบอกว่ามีไฟสูงไฟต่ำใช่ไหม เปลี่ยนตรงไหนอะ
ใช่ครับนี่คือไฟ Daylight นะครับ Daytime Running Light จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่านี่ไฟต่ำครับส่วนนี้ไฟสูงนะครับ
อ๋อ ว้า ว ทำงานกลางคืนสบายเลยสิทีเนี้ย
อ่า โอ้หายห่วงเลยครับส่องสว่างได้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็สามารถทำงานในช่วงเวลาค่ำคืนได้เลย
อืม
อ่า
เอ๊ะ แล้วมีอุปกรณ์ตัวเก่าเนี่ยใช้ได้กับตัวใหม่ได้ไหม
ใช้ได้เลยครับก็คือเจ้า tractor รุ่นนี้คือเป็นว่าง่ายคือเป็น minor change ปรับเปลี่ยนในเรื่องของความทันสมัยนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำงานที่ทำงานได้ยาวนานมากขึ้นนะครับในเรื่องของความร้อนนะครับก็คือปรับองศาของท่อใหม่แล้วก็เซ็นเซอร์กรองอากาศช่วยเตือนผู้ขับขี่นะครับเบาะก็ปรับเปลี่ยนใหม่ให้กว้างขึ้นปรับรองรับสรีระได้ก็คือปรับได้ถึงห้าระดับมีสปริงรองรับแรงกระแทกนะครับอันนี้แล้วก็ที่พิเศษไปอีกนะครับ
อืม ไหนไหนไหน
ที่ลืมไปได้นะครับเหล็กตัว ยู เหล็กตัว ยู หรือเขาเรียกกันว่าหูช้างนะครับเหล็กตัวยู
อืม
นี่ครับตรงนี้เลยครับอ่าเหล็กตัว ยู ตัวนี้จะมีความหนามากขึ้นนะครับแล้วก็จะเสริมบูทเข้ามานะครับเสริมบูทอ่าเสริมบูทเข้ามาแล้วก็ตัวเหล็กสลักสลักตัวแกนกลางนี่ครับก็คือมีความหนามากขึ้นนะครับก็คือเวลาเราใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงหรือลากจูงเนี่ยคือหายห่วงเลยยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ
ว้าว ว้าวแข็งแรงมากขึ้นเลย
ใช่เลย
อ้าว เปลี่ยนใหม่ไม่มีอุปกรณ์ใหม่เหรอ
อุปกรณ์ใหม่แหละครับก็อย่างที่ผมแจ้งไปเลยว่าชุดโครงใบมีดรูปแบบใหม่นะครับดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับทำให้ดูทันสมัยดุดันนะครับดุดันมากขึ้นนะครับโฉบเฉี่ยวนะครับดูดูบึกบึนนะครับดูดูทันสมัยมากเลยแล้วก็ที่พิเศษไปมากกว่านั้นถ้าพูดถึง
อืม
แอล สี่ศูนย์สองแปด เนี่ยจะมี รองรับในเรื่องของชุดบุ้งกี่นะครับชุดบุ้งกี่ของเขาเนี่ยจะมีความยาวเพิ่มขึ้น สี่สิบ เซนติเมตรสำหรับที่เราจะนำไปตักหินดินทรายหรือว่าจะไปตักพืชผลทางการเกษตรนะครับอ่าเพราะว่าเจ้า
อืม
tractor เจ้าคันนี้สามารถรองรับชุดบุ้งกี่ได้ด้วยนะครับ
อ๋อ จอร์จฝากถามมาว่ามีสวนผลไม้เขาใช้รุ่นไหนดี
ถ้าส่วนผลไม้เลยผมแนะนำเจ้าคันนี้ครับ แอล สามสองสองแปด เจ้าคันนี้เพราะเราได้รับการออกแบบมาเพื่อใช้ในงานสวนโดยเฉพาะเลยครับรองรับมีทั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงไม่ว่าจะเป็นใบมีดดันดินด้านหน้านะครับ ผานไถนะครับเครื่องตัดหญ้านะครับหรือจะเป็นหางใส่ปุ๋ยนะครับก็ใช้งานได้หลากหลายจริงๆแล้วด้วยขนาดของเจ้ารถ
อืม
tractor คันนี้มีความคล่องตัวนะครับด้วยขนาดของตัวรถพละกำลังนะครับที่เห็นอย่างนี้ตามชื่อรุ่นเลย
ว้าว
แอล สามสิบสอง คือ สามสิบสอง แรงม้า
ลุยสวนผลไม้ได้สบายเลยสิ อ้าว แล้วเปียกถามว่า เปียกมีนาเนี่ย เปียกใช้สามสองหรือสี่ศูนย์ดี
โอ้ถ้าลูกค้ามีนานะครับงานนาน้ำต้องนี่เลยครับ เจ้า Tractor แอล สี่ศูนย์สองแปด เจ้าคันนี้เลยตอบโจทย์ได้ดีที่สุดเลยครับ ให้พละกำลังแรงม้าได้เต็มแรงม้าเต็มสูบเลยครับ สี่สิบ แรงม้านะครับ สามารถลุยนาน้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยครับรุ่นนี้นะครับ
แนะนำอุปกรณ์ให้หน่อยได้ไหม
ทำนาเลยครับ งานนาก็หลักหลักๆที่ผมจะแนะนำเลยนะครับ งานนาที่ต้องใช้เลยก็คือใบมีดดันดินนะครับ เอาไว้ปรับหน้าเลนปรับดินนะครับ หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังที่เราต้องใช้อยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือผานพรวนนะครับ ผานพรวนดินนะครับ และเจ้าโรตารี่นะครับเจ้าโรตารี่โรตารี่ก็คือไว้ปั่นนะครับ
ว้าว
เราสามารถปั่นได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ
อืม
ปั่นนาน้ำตั้งแต่รอบแรกเลย ถ้าเราจะปั่นในช่วงที่ดินยังแห้งอยู่ แนะนำให้พรวนดินมาก่อนนะครับถึงจะปั่น
อืม
และอุปกรณ์ที่สามารถใช้ร่วมกับเจ้า tractor แอล สี่ศูนย์สองแปด สำหรับงานนาอีก เจ้าตัวหนึ่งเลยที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ คือ
ตัวไหนตัวไหน
คลุบหมุน คลุบหมุนต้องแยกอย่างนี้ครับว่าเจ้าโรตารี่ถ้าเราเรียกง่ายๆเลยคือปั่นหยาบและปั่นละเอียด ปั่นปั่นหยาบคือเจ้าโรตารี่ที่เราเรียกกันคือจอบหมุนนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดห้า อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า นี่คือจะเป็นชื่อรุ่นที่เราเรียกกันนะครับแต่จริงๆก็คือ
อืม
ถ้าเราเรียกภาษาเขาเรียกว่าเกษตรกรจะเรียกกันก็คือโรตารี่ปั่นปั่นน้ำปั่นดินอย่างเงี้ยนะครับ ที่ผมพูดถึงตัวเจ้าโรตารี่นะครับ ปั่นปั่นหยาบก็คือปั่นตั้งแต่รอบแรกนะครับ ส่วนปั่นละเอียดก็คือเป็นคลุบที่เราปั่นแล้วก็จะลูบเทือกไปเลยครับอ่า
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ ดีจัง
ว้าวเรียบเลยครับ ก็คือจบในขั้นตอนของเจ้า
ว้าวเลย
tractor คูโบต้าเจ้าคันนี้เลยครับ
แล้วเปียกต้องเอาเอกสารอะไรมาบ้างน่ะ
สำหรับงานนา ว้าวการออกรถนะครับ ง่ายๆเลยครับ บัตรประชาชนและทะเบียนบ้านของผู้ซื้อครับ
เอ๊ะแล้วมีโปรโมชั่นอะไรให้เปียกบ้างเดือนเนี้ย
โปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ลูกค้าออกรถวันนี้ซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยครับ
ว้าว ใช้สบายเลยกี่เดือนเนี่ย
ใช้กี่เดือนล่ะครับ ถ้าลูกค้าออกรถเดือนนี้นะครับ ส่งอีกทีปีหกเก้าเลยครับ
ว้า ว อุ้ย เห็นเพื่อนบอกว่าไร่อ้อยส่งปีไหนนะ
ไร่อ้อยส่งเมษาหกเก้าเลยครับ
ว้าว เปียกมีทั้งไร่อ้อยแล้วก็มีนาด้วย
ว้าวงั้นก็พิเศษสุดๆเลยครับ ลูกค้าจ่ายงวดแรกเดือนเมษายนปีหกเก้าไปเลยครับลูกค้าได้บริหารจัดการเรื่องกับเกี่ยวกับการใช้เงินนะครับ ก็สามารถนำรถไปทำเงินก็คือไปช่วยทุ่นแรงนะครับ ตรงนี้สามารถลดต้นทุนลดแรงงานได้นะครับอ่า
อืม ติดต่อยังไงได้บ้างเนี่ย
เบอร์โทรเลยครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ สาม ห้า ห้า แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า หรือจะโทรมาที่เบอร์เซลเต้ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า สี่ เก้า หก แปด สาม นะครับ
เซลมีไลน์ไหม
ไลน์มีครับ แอดได้จากเบอร์โทรที่ผมแจ้งได้เลย
อ๋อ แล้วจะดูข้อมูล Facebook มีด้วยไหมเนี่ย
Facebook ได้เลยครับ ชื่อผมเลยครับ ชื่อเซลก็คือพิมพ์ว่าเต้คูโบต้าครับ หรือ Facebook ของทางบริษัทเรา Facebook ของเราเองก็คือคูโบต้าสรรค์วิทยุ สองพันเก้า สุพรรณบุรีครับ
อุ้ยมิกกี้จอร์ดไลน์มาสามสองเท่าไหร่นะ
สามสิบสองแล้วครับ ราคาเจ้า tractor แอล สามสองสองแปด สี่แสนสี่หมื่น บาทครับ
อ้าวเปียกเปียกก็ถามมาอีกว่าสี่ศูนย์เท่าไหร่
เจ้า tractor คูโบต้า แอล สี่ศูนย์สองแปด รุ่นใหม่เจ้าคันนี้ราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ
ว้าว อุปกรณ์สามชิ้นนี่ได้ฟรีดาวน์
ฟรีดาวน์ไปเลยครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลย
เย้
ส่งอีกทีปีหน้าเลยไปเลยครับ
ขอตัวไปก่อนนะ
ได้เลยครับ บ๊ายบาย